2 คนเกิดวันจันทร์ เมื่อใดก็ตามที่คนเกิดวันจันทร์ต้องการเสริมเสน่ห์ให้กับตนเอง ต้องการสร้างความนิยมชมชอบจากคนรอบข้าง รวมไปถึงการมีบริวารเข้ามาส่งเสริม หากท่านมีเลข 2 ไว้ใช้งาน จะช่วยส่งเสริมโชคลาภทางด้านนี้ของท่านได้เป็นอย่างดี เมื่อชีวิตมีคนรอบกายมีผู้หวังดีมากกว่าคนใกล้ชิดที่ประสงค์ร้าย นั่นย่อมถือว่าเป็นโชคลาภอันประเสริฐอย่างหนึ่งของคนโชคดี มาถึงเลข 3 ของคนวันจันทร์ ที่นอกจากจะเป็นตัวเลขที่ส่งเสริมสุขภาพกับความเป็นอยู่ที่ดีของท่านแล้ว เลข 3 ยังส่งพลัง และส่งเสริมสภาพแวดล้อมของคนวันจันทร์ให้มีชีวิตชีวา เพราะเลข 3 กับคนวันจันทร์นั้น หมายถึงการมีชีวิตประจำวันที่จะได้เจอแต่ความดีงาม จะได้ประสบพบเจอกับคนรอบข้างที่หวังดีกับท่านเท่านั้น ต่อมาเป็นเลข 4 ของคนวันจันทร์ที่เป็น